มองหน้าหนูทำไม หน้าหนูเลอะ
ฮะ
หนูไม่สวย
จริงเหรอ ใครบอกหนูอ่ะ
เพราะหนูหน้าเลอะไม่มีใคร จับมองหรอก
โอ้ แต่หมอก็ว่าน่ารักดีออก อืมใครว่าหนูเนี่ย
หรอ แต่ไม่
คน น่ารักจะตาย
หมอขึ้นรถทำไม
ฮะ คือ ข้างล่างมันร้อนๆอ่ะ
ร้อนเนี่ยหิมะตกนี่นะ ร้อน
ไม่รู้อยู่ๆอากาศมันก็ร้อนอ่ะ ใช่ ร้อนแปลกๆเมื่อกี้ เตรียมตัวเหรอ
ถ้าเตรียมตัวจะบวกกับหมอแล้ว
ฮะ
<laughs>
แล้วหมอแบบ ไฟฉายหมอยังไม่มีเลยนะ
โห หมอจะดูแลหนูได้ไหมเนี่ย
อืม ก็ดูแลได้นะ
เอาอะไรมาดูแลหรอ ฮะ คุณหมอจะดูแลหนูยังไง
แล้ว ตอนที่เราเจ็บมาใครดูแลเราอ่ะ
ต้องหมอยาฮ
เห็นไหม
ู
อย่างนี้ดูแลได้ไหม กี้มันอากาศมันร้อนอีกปะ
ร้อนอีกแล้วเหรอ
อืมมัน ร้อนร้อนแปลกๆหรือว่าหมอจะเป็นหวัดหรือเปล่า
เป็นหวานไม่สบาย หรือว่าเป็นอะไร
อืม
แล้วทำไมต้องหน้าแดง
อากาศมันร้อนเฉย
ร้อนจนหน้าแดงเลยเหรอนะ
ๆใช่ ร้อนจนหน้าแดงเลย ใช่ปากเลอะๆก็น่ารักดีไง